ทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาถึง
เป็นเบา
ผู้ แสดงธรรม
ความเป็นระเบียบมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
วลัน เนสโก เจ้าอาวาสวัดหมู่ทอง พระอธิการเสถียรสุขิโต ทิคาธัมโม เจ้าอาวาสตำบลวัดละหาร อีกกุศท่านประธานนายพงศักดิ์ ภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมา
โส ทะเย
สาธุอัญชลีอัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สุขายเวทนายสัมปโยตาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะคเตกาเล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ถาควรขนุน ท่าน ยา
จันโทปนระโสยถามณิโชติระ ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเม สขาปกันติภวตุสาปมะ
สุกุล บนเมรุประดิษฐานศพ แต่คณะเจ้าภาพมีความประสงค์จะทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด10 ผืน ซึ่งกระผมจะได้ขอนี้นะครับได้เวลาอันเหมาะแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่ถือตาลปัตรพัดรองได้ประจำบนเมรุ สาธุ
ตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเต
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทาวยธรรม
ครับ ขอบคุณท่านรองทุกท่านนะครับ ท่านผู้อำนวยการท่านผู้ตรวจเจ้าพนักงานมาในวันนี้ด้วย ขอบคุณท่านประยูร รัตนเสนีอดีตอธิบดีกรมที่ดินอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมปกครอง
เรียนขั้นตอนการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับซึ่งลำดับแรกจะได้เชิญท่าน
ท่านได้นั่งอยู่ในอาการสงบนะครับไม่ต้อง
อย่างแรกนะ ที่เว้นไม่ต้องเว้น
ลุก ขึ้นยืนถวายความเคารพแด่
ให้เขายืนได้ใช่ไหม
ขออนุญาตเรียนเชิญ เจ้าหน้าที่และตัวแทน
ถวายความเคารพครับ ขวาพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นางกิ้มจ่างบุญเกิดเป็นกรณีพิเศษณ เมรุวัดคงคาวดี อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนางกิ้มจ่างบุญเกิดซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความภาพยานวิถีถึงดวงวิญญาณของนางกิ้มจ่างบุญเกิด ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะได้เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นศักดิ์สิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวบุญเกิด
ด้านบนเวทีเลยครับต่อไปนะครับ
จ่างบุญเกิดเป็นบุตรของนายเนิ่นพรหมทองและนางพิมพ์พิมพ์คมทองเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 ณ บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 4 ตำบลกะหรอ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 7 ท่านได้แก่ 1. นายชูพรหมทอง คุณแม่กิ้มจ่างบุญเกิดได้สมรสกับนายสว่างบุญเกิด อาชีพก่อนเกษียณราชการเป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนคงคาประชารักษ์ ปัจจุบันมีอาชีพทำสวน คุณแม่กิมจ่างและคุณพ่อสว่างบุญเกิด มีบุตรและบุตรีร่วมกัน3 คนคือ 1. นายเกนุชาบุญเกิด ปัจจุบันมีอาชีพเป็นข้าราชการกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรม 2. นายพานุมาตรบุญเกิด มีอาชีพเป็นวิศวกรโยธา เสีย ชีวิต 3. นางสาวนาตยาบุญเกิด มีอาชีพ เปิดกิจการบริษัทด้านโครงสร้างเหล็กสำหรับโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท PPP พัฒโปรจำกัด คุณแม่กิ้มจ่างบุญเกิดได้ล้มป่วยลง เมื่อกลางเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 ด้วยอาการเป็นแผลของโรคเบาหวานที่เท้า ต้องเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลท่าศาลา อาทิตย์ต่อมามีอาการแทรกซ้อนจากโรคเส้นเลือดตีบและปอดติดเชื้อทำให้ต้องย้ายเข้ารักษาตัวในห้อง ICU จนวาระสุดท้ายของชีวิต แพทย์ได้ลงความเห็นว่าคุณแม่กิ้ม
คำรำลึกอาลัย คุณแม่กิ้มจ่างบุญเกิดสิริอายุ 73 ปี เก็บความรัก ความอาวรณ์ก่อนวัน จาก เพราะความดีที่แม่ฝาก นั้นยิ่ง ใหญ่ มาบอกเล่า ความรู้สึก ประทับใจ เพื่อจะรึก ไว้ใน ใจทุก คน ด้วยสายใย ไออุ่น รุ่นดวง อาทิตย์ ที่คุณแม่อุทิศ พร้อมฝึก ฝน ให้ ลูกหลาน ซึมซับ ใน กมล พระคุณแม่จึงมากล้น คำพัน นาง ด้วยคุณแม่ คอยอบรม บ่ม นิสัย แม่ตั้งใจ อุปถัมภ์ คำรักษา แม่ดูแล เอาใจใส่ ในจัญญา ให้ลูกหลาน ศรัทธา ในความ ดี อุปสรรค ที่มี จึงหมด ไป
ได้ครับ สั้นไปได้นี้
ประธานฝ่ายสงฆ์ให้ความเมตตาพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลเสร็จสิ้นลงไปแล้วนั้น ท่านประธานได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
ถวายความเคารพที่ประทับอีกครั้งหนึ่งครับ หันกลับไปคำนับศพอีกหนึ่งครั้งครับ ช่อไม้จันทร์ส่วนตัวสักครู่ครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ได้รับของที่ระลึกจากทาง
ขอ อนุญาตนำเรียนว่าท่านขึ้นไปถ่ายบริเวณด้านข้าง นะครับแล้วก็ลง วัดขุนโขลง วัดเสนาราม
เรียบร้อยครับ
กับขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมที่ดินท่านรองอธิบดี ทุกชีวิตย่อมปิดฉากจากไปหมด ไม่ได้งดชีวิตรวยล้นมากล้น
ครับพี่หยิบได้เลย
ไม่งดไป ขอซื้อโดยกันและประพฤติ คณะเจ้าภาพกรุณากระซิบผม ดังๆว่าอย่างไร ย่อมได้ผลของการกระทำเช่นนั้น ทำดี ย่อมได้รับผลตอบแทนที่เป็นความดี ขอไปดวงวิญญาณของผู้วายชน คือคุณแม่กิ้มจ่าง วันหนึ่งก็จะกลายเป็นอนุสาวรีย์ให้ลูกหลานได้ส่งเสริมปกครองท้องถิ่น มายังบุตรหลานกุลบุตรนักการศึกษาเพราะว่าให้ความสำคัญ ของการจัดการศึกษาท่านดูสิครับบิดาของท่านตามประวัตินั้น ก็ของทุกท่าน ท่าน จะเดินทางกลับหรือปฏิบัติราชการต่อในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก็ขอให้ท่านมียังเจ้าหน้าที่ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ นอกจากนี้ผมเข้าใจว่าเป็นโยชน์ญาติเดียวกันนั่นเองขอบคุณครูนี่ก็เป็นอานิสงส์อีกอันหนึ่งนะครับที่จะส่ง ไปให้ดวงจิตวิญญาณธาตุของคุณแม่ ไปสู่สวงนะครับการหว่านแก่นประพฤกษ์นะครับท่านรับมาได้แล้วนะครับค่อยๆแกะดู ว่าใครจะ ได้รางวัลโชคดี คุณแม่ให้พรใครบ้าง ให้โชคดีใครบ้าง ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ แม่วันนี้วันดี 16 กุมภาพันธ์เราจะรีบไปตัวด้วย พอทำบุญเกิน 1,000 บาท